มาเจอกันวันนี้เป็นวัน ศุกร์ที่ สิบแปด นะครับเป็นเจอกันครั้งแรกนะครับหลังหวยออดออกเนาะนะที่เพจองค์กรพลังเลขนำโชคนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจเนาะกับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเลข วิ่งเลขเด่นเงินล้านนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังและก็ส่วนชุดเต็มชุดใบฟ้า นะครับก็ เต็มเต็มเนาะ ตัวเด่นนะครับใครฟังไลฟ์สดก็จะบอกว่าสองคือบนเท่านั้นนะครับ ก็เป็นหกสองนะครับเก้าหกสอง นะส่วน ตัวเต็มนะครับ นะก็มีอยู่สองหางเนาะไอ้สามหางนะครับของสองนี่ก็คือสองห้าสองหกสองเจ็ด นะเล่น กลับด้วยนะครับหนักบนกันล่างก็จะแจ้ง ให้ทราบอ่ะวันนี้ ก็จะมาให้ก่อนในส่วนของเลข เด่นนะครับเลขวิ่งเนาะ และก็ส่วนของ ตำนอยตำลาวนะครับก็น่าเข้ามายาวๆนะมางวดเมื่อกี้พี่น้อง ให้ไปเม็ดเดียวหนึ่งแปดศูนย์ เสียดายแต่ว่าพี่น้องทางสปป.ลาวก็ดีถูกผลที่ออกหนึ่งแปดศูนย์ไปอยู่ด้านหน้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เจ็ดเก้า หนึ่งแปดศูนย์พี่น้องไปอยู่ด้านหน้าตัวที่ หลักหลัก หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้านะก็เป็นศูนย์ศูนย์ล่าง นะล่างมันจะออกศูนย์ศูนย์และก็แปดศูนย์และก็หนึ่งแปดเนาะล่างมันจะได้อยู่สามผลส่วนบน นะครับของไทยเราเขาเอาอยู่ ด้านขวามือก็คือเป็นเจ็ดเก้า นะครับบัสสันกะ ยาวๆอ่ะวันนี้นะครับเป็นตัวไหนนะครับเราจะได้ มา มาดูกันนะครับ ในส่วนของตัวเด่น นะทุกคนพิมพ์ฮานอยลาว นะครับ อย่าช้าเด้อนะ ถ้า นะ ถ้าผ่านการไลฟ์สดเมื่อไหร่นะครับนะไปซื้อช่วงเย็นแล้วราคามันไม่ได้เดี๋ยวมีอาการอั้น ในส่วนของเลขอาจารย์คิดว่ามีอั้นอยู่นะ เพราะว่าหนึ่งในห้อง ไลน์ห้อง วี ไอ พี อาจารย์ให้ก่อนนะ สมาชิกเนี่ยจะไปจัดแล้วอาจจะมีส่วน ทำให้มันอั้นนะครับเพราะฉะนั้นเห็นแล้วกัน ยัดซานะ อ่ะฮานอยนะครับประจำวัน ศุกร์ อาจารย์ท้าทาย <coughs> ท้าทายมาไหนเห็นอาจารย์แค่ให้ให้หางเดียว นะครับวิ่งโรดศูนย์เห็นไหมให้หางเดียวห้าศูนย์สี่ นะเน้นที่ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับ เห็นไหม ขัดบัวบัน น้อยนะครับที่อาจารย์จะให้แบบนี้นอกจากว่ามัน ชนน้ำมั่นใจส่วนมากถ้าให้แบบนี้จะให้เฉพาะห้องไลน์ห้องแนวทางของอาจารย์ เท่านั้นเนี่ยจะสิเห็นแบบนี้นะครับในส่วนของฮานอย หรือหวยหุ้น อันนี้คือนอยนะครับเน้นปกติและ วี ไอ พี เน้นนะครับล่าศูนย์สี่สี่ศูนย์ทุกนอย อ่ะเห็นเนาะไปได้ปะนี้ ต่อไปลาวนะครับ ลาวงวดเมื่อกี้เนาะพี่น้องเอ้ยนะให้หนึ่งแปดศูนย์นะครับไปออกหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เจ็ดเก้า ออกด้านหน้าแต่พี่น้องสปปลาวเพิ่นได้เด้อปะ ว่า อ่าทาง ต้นตำรับของเขาเขาจะเอาห้าตัวกับหกตัวอืมของประเทศไทยเพิ่นกับหัวใสหัวหมอมากำหนดเอา สีสีตัวบ่เอาคือเพิ่นดอก ของคนไทยเอาเจาะเฉพาะบน อืม นะครับของวันนี้ มี นะถึงตอนเย็นมีมีไม่รับนะคิดว่ามีไม่รับ <laughs> นะมีไม่รับเพราะอาจารย์ไปส่องมาแล้ว นะ ก้อนสีไหล นะครับตามนี้วิ่งรูดศูนย์คือกันได้ศูนย์นะ เม็ดเดียวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะ สี่ศูนย์เจ็ดนะครับเน้นที่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะสามตัว ชุดเดียวสี่ศูนย์เจ็ด อย่าลืมรูดนะครับอย่าลืม รูด แล้วก็ไม่เล่นเลขสามตัว เอาแคปนะครับ นะทันเนาะอ่ะผ่าน ทันไหมใครไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะว่าขออีกหน่อยค่ะ ทันเนาะ นะครับอย่าช้าเด้อหลังจากสิ้นสุดแล้วก็ ไป หา นะครับต่อไปเรามา พูดถึงรัฐบาลนะครับพิมพ์ตัว เด่นตัววิ่งเงินล้านนะครับบางคนก็จะเห็นแล้วล่ะในห้อง แนวทางในกลุ่มเฟซในกลุ่มของหวยใบฟ้านะครับนะ พิมพ์รัฐบาลนิดนึงนะครับให้สัญญาณมันขึ้นนะครับแต่ว่าระยองฝนตกค่ะ อยู่ที่คุณยุพานะ คุณสอนนรินทร์ก็จะน่าจะอยู่ในกลุ่มเฟซ กลุ่มหวยใบฟ้าอ่ะ พิมพ์รัฐบาลนะครับอ่ารัฐบาลนะ เดี๋ยวเท้าความนิดนึงนะงวดที่ผ่านมานะสองคือบน สามคือล่างนะมาบนนะ ส่วนตัวเต็มไม่ต้องพูดถึงเนาะน่าจะรู้กันอาจารย์ให้ไปสองห้าสองหกสองเจ็ด นะครับอ่ะงวดนี้ ตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละนะครับ แต่จะไม่บอกว่าตัวไหนเป็นบนตัวไหนเป็นล่างนะครับ นะ ยังไม่ได้บอกว่าตัวไหนเป็นบนตัวไหนเป็นล่างนะ อันนี้คือ ตัวเด่นนะครับหรือเลขวิ่ง นะครับประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกา นะครับ เดือนนี้มันมีสามสิบเอ็ดวันออกวันศุกร์ที่หนึ่งนะครับขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง นะครับตัวเด่นคือศูนย์และหก นะลอง ก็เป็นแนวทางไกลๆเผื่อได้หาซื้อลอตเตอรี่นะครับหรือ นะไปจับชนเด่นเด่นชนเด่นของคนอื่นนะครับ ก็ว่าไป ตามนี้นะ อย่าลืมนะให้ให้ไว้ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งให้นะหวยเพิ่งจะออกได้สองวันนะ ออกวันนี้เพิ่งจะวันที่สิบแปดนะครับแต่จะไม่ได้ให้อีกเพราะว่ากว่าจะผ่านพ้นเป็นอาทิตย์หน้า เตือนวันพรุ่งนี้เห็น นะเพราะว่าวันพรุ่งนี้นะครับอาจารย์จะได้ไปสักการะและไปแก้บนที่ วัดไผ่พัฒนาหลวงปู่สวงเนาะ เพราะว่าถ้าเลขของอาจารย์เข้า นะ เลขชุดใบฟ้าเนี่ยนะบน บนไว้เนาะ <laughs> ก็จะกลับไปแก้บนนะครับ นะ ไอ้ก็ขออภัยในส่วนธูปของท่าน ได้ห้าห้าไม่เข้าเนาะมันออกศูนย์ศูนย์แต่เลขของเราเข้าเราก็รีบกลับไป นะเดี๋ยวจะได้ให้นะครับเพราะนั้นก็ นะก็ อยากเข้าไปห้องแนวทางนะครับ อย่าลืมแจ้งแอดมินเด้อนะครับ สำหรับคนที่สั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์ เค เอส เอส พัทนะครับ ชุดแก้ฝ้าหน้าใสนะครับในแอปนำหน้า เค เอส ขีดกลางพลัดอันนั้นได้เห็นก่อนแน่นอนนะโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวัน จันทร์นะครับเพราะนั้นขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังโชคดีสวัสดีครับ